ดูให้ดีนะ นี่แหละคือร่างที่แท้จริงของฉัน Ride the Vanguard เผาทุกสิ่งบนโลกนี้ให้มอดไหม้ด้วยเพลิงแห่งวันสิ้นโลก ดราโกนิกโอเวอร์ลอร์ด ไร
สุดยอด
ดราโกนิกโอเวอร์ลอร์ด The Vanguard Imaginary Gift Force
สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter ผมวันนี้เราก็อยู่กับสีแดง Dragon Empire ผมแต่เป็น unit ที่ทุกคนคิดถึงผมกับ Dragonic Overlord นะผม <laughs> ก็อาจจะพูดว่าคิดถึงได้ไม่เต็มปากนะเพราะว่ามันเพิ่งแก่ BT02 เอง ก็เอาเป็นว่า 3,000 ปีต่อมา Overlord ก็ยังคงกระพันอยู่ครับผมเพราะว่าเขาเป็นมังกรนั่นเอง แต่อ่ะดูจาก art ตัวละครผมอ่ะกล้องโฟกัสหน่อยสิ อ่ะถ้าดูจาก art ตัวละครเขาจะเหมือนแบบเป็น มีแบบเขาเรียกอะไรมีขอบเหมือนหินรอบๆแล้วก็ fade ดำข้างๆก็อารมณ์เหมือนภาพในตำนานนะผมเป็นการเรื่องเป็นแบบเป็นการ์ดที่มีเรื่องเล่านั่นเอง ก็ กลับมาหายคิดถึงนะผมจากเหตุการณ์ที่อย่างที่ทุกคนติดตามชุมชนนะว่า แมวผมเขาป่วยหนัก ก็ ตอนนี้อาการก็ประคองตัวผมได้ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าตอนไปหาหมอ แต่ไม่ได้ดีถึงขั้นที่บอกว่าจะหายขาดนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมได้งานประจำผมแต่อาจจะไม่ได้ทำอยู่ที่ร้าน B-Boy Card Game นะแต่ว่าก็เป็นงานที่ดี แล้วผม happy กับผู้จัดการที่นี่มากครับผม ก็หลังจากที่ไปทำงานผมสามารถ ซ่อมสิ่งนี้ได้ผมอ่ะนี่ครับผมค่ะใครยังจำกันได้ผมในคลิป vlog ที่ผมไปสำโรงที่ผมเอาวอลเคริออน16คีไปลงครับผมจำได้ว่าผมเล่าว่าไอ้สร้อยข้อมือเนี่ย ตอนที่เขาประกาศ pairing แล้วผมจะแข่งคือมันขาดแล้วผมก็แพ้รอบแรก ตอนนี้ผมสามารถซ่อมได้แล้วครับผมก็ เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างหนึ่งครับผม และนี้ไม่ขาดนะเพราะว่าไอ้ที่ผมร้อยเนี่ยมันเป็นเส้นสลิง นะครับผม แน่นอนว่า ทีนี้ไปแข่งดวงผมจะเฮงๆผมจะได้เช็คคีๆใส่ทุกคนนะผม นี่ก็ว่าเป็นนั่นนะเนาะก็ topic หลักวันนี้ก็คือ Dragonic Overlord ผมเป็น unit ที่มีความสามารถพิเศษคือ จะเรียกว่าไงดี ยังคง signature ผมที่ความสามารถลุกได้เมื่อโจมตี hit rear guard นะผมแต่การโจมตี hit rear guard ครั้งนี้มันจะง่ายมากยิ่งขึ้นนะผม แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตที่ตรง nation นะผมจะเขียนว่าอ่ะ Dragon Empire คางเงโร่นะครับผม แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคางเงโร่ clan ตรงนี้ด้วย ก็เป็น unit พิเศษนะผม เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น unit ตัวละครเก่าแล้วกัน นิยามว่าไงดี คิดอะไรไม่ออกบอกบุญเก่า <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ โอเคก็โมมามากพอแล้วเข้าสู่ช่วงของ deck profile กันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ ride line กันก่อนกันเลยนะครับผม เช่นเคย ride line ก็คือการ์ดที่อยู่นอกเหนือจากตัว deck นะครับผม แล้วก็ใส่ sleeve ให้ต่างจาก main deck นั่นเอง ใส่ไว้4ใบ เกรด 0 1 2 และ 3 นั่นเองครับผมก็จะเป็น นี่ครับผม มังกรในตำนานกับ Dragonic Overlord นะครับผมนะมีใครคิดถึงกันมากไหมครับผมก็มามีวางจำหน่ายเนาะสำหรับชุดของ DCP02 นั่นเอง ride line ของเขาก็จะมาเป็น unit ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาผมก็ถ้าใครยังจำ TD ของ Overlord ได้ก็จะมี Overlord Nehalem Bar แล้วก็ Undo นะครับผมก็ใช่ฮะ ride line เขาก็จะมาเป็นแนวนี้หมดเลย แล้วก็ อ่ะมาดู skill Overlord ครับผม skill ของ Dragonic Overlord บอกว่า Continue Vanguard และก็ rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี rear guard คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดจากมือเนี่ยลงช่อง Guardian Circle ได้นั่นเอง ก็เป็นการ ห้ามป้องกันไปไกลๆครับผมเพราะว่าเวลา Overlord โจมตีเนี่ยสมมติถ้าตี rear guard ใช่ไหมถ้าเป็นสมัยก่อน counter blast 3ตี rear guard hit และ stand ขึ้นมา แล้วก็ มันมาถ้าเกิดว่าเขากันในส่วนนั้นได้คือ Overlord เราแค่โจมตีวืดนะครับผม แต่อันนี้มีการ์ดที่บอกว่า skill บอกว่าไม่สามารถ call ที่จากมือเนี่ยลงช่อง Guardian Circle ได้ ก็ถือว่าการันตีโจมตี rear guard ตัวนั้นฮิตนะครับผมแทบจะการันตีเลย แล้วก็ auto Vanguard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี hit hit อะไรก็ได้ผม counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ stand unit นี้และ drive ของ unit นี้-1จนจบ turn ก็เป็น unit หนึ่งตัวที่เอามาตีได้2รอบผม และจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตีกึ่งกึ่ง triple drive นะเพราะว่ามันตี twin drive รอบแรกแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็-1 drive ก็เป็นว่าเพิ่มโอกาสในการเปิดหา over trigger ได้นั่นเองนะครับผม ride line เกรด2ก็จะเป็นอัศวินมังกรในฮาเลมนะครับผม จากเมื่อก่อนในฮาเลมเนี่ยเป็น unit vanilla เนาะที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย ก่อนถ้าเป็น original ก็เป็น unit vanilla พลัง 5,000ใช่ไหมพลัง11,000 shield 5,000 ของภาค V Series ก็ counter blast 1 retire rear guard แถวหลังเนาะ อันนี้ของภาค Vanguard Overdress นะผมก็จะเป็น auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย unit ที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ด call การ์ดไม่ลงช่อง rear guard นะผม อ่ะซึ่งแน่นอนว่า ถูก ride ทับโดย unit ที่มีชื่อ Overlord แน่นอนครับว่า Dragonic Overlord เนี่ยไม่ได้มีร่างเดียวนั่นเอง ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่า มีในส่วนของ Dragonic Overlord DN ที่มาเป็นตัว การ์ดพิเศษที่แจกในงานของ ไทยแวนการ์ดของเราเนาะที่ว่าเก็บสะสมสแตมป์จากลายคูปองเนี่ยครบ 10 อัน แล้วก็สามารถแลก Overlord DN หรือเป็น Phantom Overlord ได้คู่หนึ่งครับผม แล้วก็ Active Rear Guard once per turn ถ้า vanguard ของคุณที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดโจมตีครับผมนั่นนะ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ด soul blast 1 unit นี้และ vanguard ทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ก็เป็น skill active ในตอน main phase เนาะก็จ่าย1 soul blast buff พลังตัวเอง 5,000 แล้วก็ Overlord ที่เป็น vanguard ได้ 5,000 ยิ่ง Persona Ride ก็จะยิ่งตีแรงครับผม อ่ะแล้วก็มาเป็นเกรดหนึ่งผมกับเกรดหนึ่งกับร่างแปลงแห่งเกราะบาร์ก็จากเมื่อก่อนบาร์เป็นตัว boost พลัง 8,000 เนาะโง่ๆเลยแล้วก็ภาค V Series ก็1 blast 1 soul ยิง rear guard ในคอลัมน์เดียวกันเนาะ ก็ skill ของภาค Overdress ก็จะบอกว่า auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยอัศวินมังกรในฮาเลม counter blast 1เป็นค่า cost ค้นหาการ์ดเกรด1จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบและแสดงและนำกลับขึ้นมือครับผมสลับกองการ์ด skill นี้คุ้นๆกันไหมครับผม ใช่ครับผม มันคือลิซาโซเยอร์คอนโดที่อัปเกรดมารวมร่างเป็นในส่วนของบาร์นั่นเองครับผม คือแต่ อย่าลืมว่าคอนโดเนี่ยมันหาอะไรก็ได้เนาะซึ่ง skill บาร์นี้ก็เช่นกันนะผม ถ้าในอนาคตมี PR แบบทิ้งมือหนึ่งนะเป็นสองของ Overlord มาก็หาตัวนั้นมาเล่นต่อนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นสมัยนี้หา Perfect Guard ขึ้นมือครับผม เชื่อผมมันมีหนึ่งใบดีกว่าไม่มีเลย แล้วก็ auto rear guard เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี hit unit นี้พลังขึ้น 5,000 จนจบ turn นะครับผม ก็เป็น skill auto เนาะแล้วก็เป็น once per turn ด้วย ขอแค่ Overlord โจมตีฮิตก่อนรอบหนึ่งแล้วจะได้บวกพลัง 5,000 ก็อย่าลืมนะต้องวางบนสนามก่อนถึงใช้งาน skill ได้นั่นเอง แล้วก็ตัวเริ่มของกับ Lizard Runner Undo ครับผม skill auto เมื่อถูก ride ทับ ถ้าเริ่มทีหลังได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ ปกติของ standard ตัวเริ่มของ Overdress เนาะแล้วก็ Undo มี 3 เวอร์ชัน Original เอย V Series เอยแล้วก็เป็น Overdress เอยทั้งหมดรายลายก็จะใส่เพียงเท่านี้ผมอ่ะต่อไปที่เกรด 3 กันเลยครับ เกรด 3 ใบแรกก็จะเป็นในส่วนของ Dragonic Overlord 3 ใบครับผม อันนี้ผมไม่พูด skill ซ้ำเนาะเพราะว่าพูดในส่วนของ ride line ไปแล้ว ก็เนื่องจากคลิปนี้ มันจะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแล้วก็ผู้เล่นที่ไม่มีทุนทรัพย์มากพอที่จะไปหา Overlord DN ปั๊มทอง เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นในส่วนของการ์ดใบนี้ผมกับของ BT01 กับ มังกรบุกทะลวง Tri-Blade นะครับผม ก็สำหรับใครที่หา DN ไม่ได้ก็ใส่เป็น Tri-Blade แทนได้ครับผม skill เขาบอกว่า auto rear guard เมื่อ vanguard คุณโจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า ค่า cost คือนำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก vanguard ของคุณ1ใบ unit นั้นได้รับ1 critical จนจบการต่อสู้นั้นนั่นเอง ทำให้ Dragonic Overlord ของเราเนี่ยโจมตี2 critical นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เอามาสามารถใช้แทนส่วนของ DN ได้เนาะ DN จะเน้นไปที่การทำรอบตีที่ vanguard เนาะ ส่วนนี้เน้นการโจมตีที่ เหมือนตีทีละ2คีย์ประมาณนั้นละกันเนาะ ก็ใครหา DN ได้ก็ใส่ DN ใครหา DN ไม่ได้ก็มาใส่ Tri-Blade เนาะ อันนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเอง โอเค ต่อไปเข้าสู่ช่วงของเกรด 2 กันเลย มาครับผมก็มาอยู่ที่ unit เกรด2เนาะใบแรกก็จะเหมือนเดิมก็จะเป็นอัศวินมังกรในฮันเลมครับผมก็จะไม่อธิบาย skill เพิ่มเติมเนาะเพราะว่าอธิบายส่วนของใน ride line ไปแล้วเพราะว่า skill เป็นยังไง เกรด2ใบถัดไปก็จะเป็นของ CP02 ผมกับ unit ที่ทุกคนอาจจะคิดถึงผมกับ skill สุดเก่งกับ counter blast 2 retire rear guard ได้ใบหนึ่งใช่ครับ unit ผมพูดถึงก็คือBerserk Dragon นั่นเองครับผม Berserk Dragon ของภาค Overdress เนี่ยมีความสามารถที่รีมาใหม่ครับผมก็รีมาใหม่ตั้งแต่ภาค V Series แล้วแหละความสามารถ Berserk บอกว่า auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ด unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบการต่อสู้จากนั้น counter blast 1ค่า cost เลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้นเป็นการ retire ในระหว่าง Battle Phase นั่นเองนะครับผมก็เวลาใช้ก็ลำดับการใช้ดีๆเนาะคือแบบเขาเรียกไงมันบอกว่าตีใช่ไหมตีใครก็ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถโจมตีใส่ rear guard คู่แข่งที่มีพลังน้อยกว่าแล้วก็ counter blast 1 retire rear guard ที่มีพลังเยอะกว่าได้ มันก็เป็น basic เนาะให้นึกภาพอย่างตอนนี้อย่าง meta อย่างเซรัสไว้เนาะก็จะมี unit บางตัวที่มีค่า shield ประมาณ 15,000 นะครับผมนั่นแหละ เอาตี van ไปแล้วก็1 counter blast ยิง rear guard เขาทิ้งไปครับผมหรือไม่ก็ทิ้งแถวหลังยิงแถวหลังเขาทิ้งก็ได้นะครับผม แล้วก็เกรด2จาก BT1 ก็ใส่ไป2ตัวกับ มานินจาแห่งการปะทะฟุโรมารุครับผม skill บอกว่า auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีฮิตค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือ1ใบจั่วการ์ด1ใบเป็นตัวเปลี่ยนมือครับผมก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะเพราะ Overlord เนี่ย ถ้ายิ่งได้ทำการ Persona อะไรมันจะยิ่งตีแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเกรด2ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นถึงจะให้เลือกใส่เป็นการ์ดอย่างอื่นเนาะจะใส่เป็นตัวของยูจีนที่ว่าเป็นแก๊ง counter blast 1 soul blast 1 retire ก็ใช่เรื่องอยู่เนาะเพราะว่าแค่ในฮาเลมกับ Berserk มันก็กิน counter blast กับ soul blast แล้วเพราะฉะนั้นใส่ตัวทิ้งมือจั่วดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับผม ใส่ตัวทิ้งมือจั่วแน่นอนว่าตอนเกรด1เนี่ยผมมีตัวที่เล่นคู่กันแน่นอนนะผมไม่เป็นไรไปก่อนไหนๆก็บอกเกรด1แล้วก็ไปเข้าสู่ช่วงของเกรด1กันเลย เกรด1ใบแรกผมก็ของใหม่จาก CP02 ผมก็จะเป็นในส่วนของร่างแปลงแห่งเกราะบาร์นะผมใส่ไว้3ใบเพราะรวมกับ ride line แล้วมันได้4นั่นเองซึ่งผมจะไม่อธิบายเพิ่มเช่นกัน CP02 ก็ยังอยู่กับอีกหนึ่งตัวเนาะเป็นของใหม่กับ มังกรนินจาโทงาจิราชิครับผมความสามารถเขาบอกว่า auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งถูกทิ้งจากมือใน turn คุณ คุณสามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ได้แน่นอนว่าการทิ้งจากมือใน turn เราเนี่ยมี3เหตุการณ์ใน deck นี้เนาะก็1 Overlord ทิ้งเพื่อลุกตัวเอง2ทิ้ง ride จาก ride line และ3ฟูโดมารุที่เป็นเกรด2ที่มีความสามารถทิ้งจั่วนั่นเองครับผมใส่ไว้เลย4ใบคอส deck นี้ต้องการ soul เพื่อทำให้ในส่วนของเนฮาเลมเนี่ยมันปั๊มพลังให้กับตัวเองและ Overlord นั่นเอง ต่อไปก็เป็นส่วนของเกรดหนึ่งที่มาจาก BT1 เนาะ BT1 ก็ยังคงหน้าเก่าหน้าเดิมกับเทนชาสตรีนะผม ก็มังกรนินจาเทนชาสตรีเนี่ย ถ้าอยู่กับเนวาน่ามันก็ดีครับผมที่มันหาเนวาน่ามาทำการ Persona Ride ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า deck เนวาน่าแต่ละตัวใช้ Counter Blast เมื่อจะเป็นในส่วนของ วาริเอนเต้เอยเนวาน่าเอยหรือเป็นอารุกเอยนะครับผมมันใช้ Counter Blast อยู่ แต่ว่าโอเวอร์ลอดเนี่ยถามว่าใช้ไหมมันใช้ครับผม แต่ มัน ไอ้ถ้าปั๊มพลังมันอยู่ที่เนฮาเลมเป็นซะส่วนใหญ่อะเนาะเพราะเนฮาเลมมันจ่าย Soul Blast เพราะฉะนั้นเทนชาสตรีทสามารถใส่ได้ครับผมเอามาเป็นหนึ่งตัวทางเลือกที่เอามาใส่แล้วหาโอเวอร์ลอดทำการ Persona Ride ต่อนั่นเอง ก่อนไหนๆโอเวอร์ลอดมันเป็นVanguard ที่สามารถลุกได้2ทีเนาะสู้รีดกองแล้วก็ลุกรีบลุกรีบตีครับผมเพื่อหา over trigger นั่นเอง แล้วก็เป็น Perfect Guard ชุดสุดท้ายผมก็จะเป็น Twin Buckler Dragon นั่นเอง Perfect Guard ก็สามารถพิทักษ์เมื่อถูกเข้าลงช่อง Guardian Circle ผมทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ถ้าแล้วก็ เลือก unit หนึ่งตัว ไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ แต่ถ้าตอนที่ปาลงไปช่อง Guardian Circle เนี่ย มีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่า จะไม่ต้องทิ้งมือเพิ่มผมเป็น PG ไม่ทิ้งมือนั่นเอง ก็ครบถ้วนกระบวนความผมสำหรับเกรดหนึ่ง ก็เข้าสู่ช่วงของเกรดศูนย์กันเลย มาเข้าสู่ช่วงของ combo test กันเลยครับ เช่นเคยผมก็จะทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคน ที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือว่าจะเป็น donate กด super chat super thanks มาแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับผม คือ ตอนนี้สุขภาพจิตผมมันก็ ยังไม่ได้ดีอะไรมากอะนะ แต่ว่าผมอยาก ทำให้ ผมอยากกลับมาทำคลิปให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันนะครับผม ก็เดี๋ยวอาการของโชคดี ตอนนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ในส่วนของท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านจริงๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เรารู้จักกันที่หยิบยื่นความช่วยเหลือนี้มาให้ครับผม คือถ้าไม่ได้พวกคุณก็ มาโชคดีอาจจะกลับดาวแมวเร็วกว่านี้ครับผม ก็ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับผม งั้นก็ผมจะเริ่มในบทบาทของ Player 1 นะครับผม Stand up Vanguard ไม่สิ จะพูด Stand up Vanguard ไม่ได้ มันต้องมีคำนี้ด้วย เอาใหม่ Stand up the Vanguard Lisa Runner Undo เข้า turn Stand Draw ครับผม ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบผมทิ้งเป็นมังกรนินจาโทงาจิราชิ ride ครับผมเป็นร่างแปลงเกาะบาร์แล้วก็จบ turn คู่แข่งตีมารับ dam เล่นตามปกติเลย damage check draw trigger ผมพลังให้กับบาร์จั่วการ์ดหนึ่งใบ เข้า turn เราอีกทีหนึ่งทิ้งอะไรก็ได้จากมือครับผม ผมจะทิ้งเป็นในส่วนของเจ้าฟูโดมารุแล้วกัน ride deck ride ครับผม อัศวินมังกรเนฮาเลม จากนั้นก็ skill ของร่างแปลงเกาะบาร์ผมบอกว่า counter blast หนึ่งเมื่อถูก ride ทับโดยเนฮาเลม ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือสำหรับกองการ์ดหนึ่ง counter blast ผมหาเกรดหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ายุคสมัยนี้ หยิบ Perfect Guard แล้วผม ดีไหม ไอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา Perfect Guard เอาไปนี้เทนชะสตรีแล้วผม สับกองการให้เรียบร้อย ก็ต้นเกมยังไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะแห่ก็ได้หรือไม่แห่ก็ได้ครับผม อ่ะ เนฮาเลมโจมตีผม10,000 Drive Check Draw Trigger ผมพลังให้กับเนฮาเลมโจการ์ดหนึ่งใบ คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นเลย ผมขอคำนวณก่อนว่าผมต้องใช้ประมาณกี่ damage เพื่อการเล่นครั้งนี้ โอเค ทีนี้ผมจะกำหนดให้คู่แข่งมี rear guard อยู่ที่ประมาณ 4 ตัวครับผม ผมจะรับไปที่ประมาณ3 damage เลย dam หนึ่ง Overlord Second Check ไม่มี Third Check ไม่มีครับผม อ่ะเข้า turn นะผม Stand and Draw จากนั้นก็เลือกทิ้งการ์ดได้มาหนึ่งใบ ผมทิ้งเป็น Critical ดีไหมไม่ทิ้งเป็น Draw Trigger ครับผม จากนั้นก็ จงเผาทุกสิ่งให้มอดไหม้ด้วยเปลวเพลิงวันสิ้นโลก Ride the Vanguard Dragonic Overlord น่าแน่นอนแล้วผมก็ต้องมาเป็นบทนี้แน่นอน ก็ ใครอะไรมันยังไม่อยากจะพูดกับบทนี้ของไคโซชิกิอะเนาะ โอเคผมทีนี้ skill ของ เนฮาเลมผมเมื่อถูก ride ทับด้วยการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดสไลด์ตัวเองออกมาผม Superior Call ดูการ์ดในมือครับมีอะไรเล่นได้ call เทนชาสตีด้วยผม call ทริเบต จากนั้นก็ call เป็นในส่วนของเบอร์เซิร์ครับผม โอเค เข้าสู่ skill ของไอ้นี่เลยในฮาเลม soul blast หนึ่งครับผม ตัวเองแล้วก็ Overlord จะบวกตัวละ5,000 Battle Phase นะผมเทนชาสตี boost Dragonic Overlord โจมตีใส่ rear guard นะผม ก็ทวิแล้วก็ skill continue ของ Dragonic Overlord นะ Vanguard และ rear guard เมื่อโจมตี rear guard นะผมคู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call การ์ดจากมือลงมาที่ช่อง Guardian Circle ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเลนที่บังคับโดนโจมตีฮิตนั่นเอง ถ้าหากตัว unit นั้น พลังไม่ได้สูงอะไรมาก หรือ intercept ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนาะโอเค Twin Drive first check critical trigger ผมให้หัวทั้งหมดตกกับ Dragonic Overlord จุดหนึ่ง cri แล้วก็10,000 second check draw โอ over trigger ครับผม มา ทีนี้ over trigger ผมจะมอบพลังให้กับ Overlord ครับผม แล้วก็ stand Overlord ขึ้นมา จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยผลของ over trigger over trigger ผมจะขอวางไว้ตรงนี้เนาะเพื่อความเข้าใจง่าย อ่ะ อันนี้พลังของ Overlord ที่มี ทีนี้ rear guard ตัวนั้นตีฮิตไปนะครับผม ก็แล้วเราคือตอนนี้เราเป็น text once per turn เนาะ text ในการลุกผมจะไม่ใช้ครับผม ผมจะให้100ล้านโจมตีใส่ rear guard หนึ่งใบครับผม ซึ่งแน่นอนดึงนะ ก่อนหน้านั้นนะผม ก่อนที่จะ Overlord ตีอีกครั้งหนึ่ง skill ของเทนชาสตีนะหนึ่ง counter blast นะผม เมื่อการโจมตีที่อยู่ในนี้ boost แล้วก็ hit นะครับผม counter blast หนึ่ง retire ตัวเอง หาการ์ดที่น่าชื่อเหมือน Vanguard ขึ้นมือจากกองการ์ด อ่ะหยิบ Dragonic Overlord จากกองการ์ดขึ้นมือครับผม แหม่เกือบลืม หยิบเพื่อมาทำการ Persona Ride ต่อ turn หน้านั่นเอง โอเคครับผม ต่อกันเลย ทีนี้ตอนแรกผมกำหนดให้คู่แข่งมี rear guard 4ตัวเนาะ อ่ะ Overlord โจมตีใส่ rear guard อีกตัวหนึ่งครับผม ทีนี้ยังเป็น Twin Drive อยู่เนาะเพราะว่า Over Trigger มันจับ stand ขึ้นมาแล้วพลัง100ล้าน ตอนนี้ Overlord มีพลัง100,028,000 2 critical ผม Twin Drive first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ครับผมไม่เป็นไร อ่ะแล้วจากนั้นผมความสามารถของ Overlord โจมตีฮิตครับผมจ่าย1 counter blast ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ในมือหนึ่งใบ ผมเลือกที่จะทิ้งเป็น Tri-Blade แล้วกันนะผม stand อีกครั้ง Overlord นะผมแหมท่าโคตรเท่เลย ถ้าทำงี้ในงานแข่งจริงผมได้ผมก็เท่มากเลย จากนั้นก็ ให้ Berserk โจมตีให้ผม skill ของ Berserk เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้า vanguard เป็น Overlord ในชื่อการ์ดแล้วผมบวก5,000จากนั้นนะผมสามารถจ่าย skill ได้อีกทีหนึ่งคือ counter blast หนึ่งแล้วก็เลือก retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าคู่แข่งได้ใบหนึ่งก็ จากเมื่อกี้เนาะที่ผมกำหนดว่าคู่แข่งมี rear guard 4ตัว ตอนนี้ Overlord เคลียร์ไปแล้ว 4 ตัว จ่าย1 counter blast ผมเคลียร์แถวหลังเข้าไปด้วยเลยนั่นเอง อ่ะให้ Overlord ที่เป็น vanguard โจมตีให้ผมพลัง100,028,000 skill ของ Tri-Blade นะผม คู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า เข้าสู่ soul ครับผม Dragonic Overlord จะได้รับอีก1 critical จนจบการต่อสู้นั้นนะผม ตอนนี้จะเป็น100,028,000 3 critical drive check ครับผม check the trigger ไม่มี trigger ครับผมไม่เป็นไร จากนั้นก็เนฮาเลมโจมตีปิดอีกทีหนึ่งนั่นเอง ก็ step การเล่นของ Dragonic Overlord ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมแหมผมขนาดอันนี้ผมไม่ได้ขนาดเซตหัวกองครับผม อันนี้มันมาของมันเอง สงสัยมันคงจะดึงดูดกันแล้วกันแหละ ก็เอาเป็นว่ามีเพียงประมาณนี้ผมสำหรับ combo test ของ Dragonic Overlord เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ของ Pmc Fighter ในวันนี้ครับผม ก็หลังจากที่หายไปนานร่วมประมาณ 4 เกือบ 5 วันนะผมก็กลับมาให้หายที่คิดถึงกันแล้วครับผม ก็ Dragonic Overlord นะผมเป็นการ์ดที่แบบว่า กลับมาให้หายคิดถึงแล้วกันสำหรับ Vanguard ของภาค Over-Rate เนาะคือเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าช่วงแรกๆของ Vanguard Over-Rate มันก็จะเจออะไรแต่หน้าซ้ำๆเดิมๆเนาะเก่งๆ อย่างไปแข่งตอนนี้เจออะไรครับผมบาติออน เซรัสไวท์ซอก้าแมกโนเลียบรูซบาโรแมกเนตครับผม ก็จะเจออยู่วนๆอยู่แค่นี้แต่ว่าหลังจากนี้ครับผม ถ้าใครแก้ปัญหาด้วยเงินได้ คุณก็จะเจอ Dragonic Overlord กับ DN นะครับผม มันบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับผม ถามว่ามันเก่งถึงขนาดแบบว่านั้นไหม ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น จาก 100%ผมตีให้ประมาณ 70-80%ผมที่เก่งครับผม มันเก่งเพราะว่ามันการมันลุกมาตีซ้ำได้มันหา drive trigger ได้ครับผม ถ้ายิ่งมันเจอ over trigger อย่างที่ทำให้ดูในส่วนของ combo test เนี่ยคือน่ากลัวครับผม ก็ เอาเป็นว่า ถ้าใครเบื่อในส่วนของเนวาน่ายูจีนก็สามารถมาเล่นในส่วนของ Dragonic Overlord กันได้ครับผม ถึงอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับคนที่มี Dragonic Overlord DN นะ แต่ว่าผมก็ถือว่ามันยังสนุกอยู่นะครับผม ก็สนุกตามกาลเวลาครับผม นี่ลืมเอามาโชว์ Dragonic Overlord นะครับผมร่างแรก จริงๆมันเป็น art ของร่างแรกครับผม แต่มันเป็นของเวอร์ชัน V Series นะ อ่ะ ซูมสิ อ่ะ เห็นไหม ก็อันนี้เป็น Overlord Overlord Original นะผม อันนี้ BT01 เลย ของโคตรเก่าโคตรแก่ผมกล้องไม่โฟกัสนะเห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าอวดๆไปแล้วผมก็อยู่กับ Overlord ทั้ง 3 ยุค 3 สมัยนั่นเอง ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับ Pmc Fighter ครับผม ก็เดี๋ยวไปอัปเดตอาการของน้องโชคดีกันท้ายคลิปครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ บ๊ายบายผมสำหรับ Deck Profile บ๊ายบายโอเคไปดูช่วงของท้ายคลิปกับน้องโชคกันเลย อัปเดตอาการโชคดีนะครับผม ก็ รู้สึกเหมือนทุกวันนี้จะอยู่ได้เพราะน้ำเกลือครับผมเพราะว่าน้ำเกลือให้มาวันนี้วันที่3นะครับผม ก็อาการตอนนี้ก็ มันสามารถกินข้าวได้แหละครับผมแต่ว่า คือเหมือนเขาจะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคือยืนไม่ค่อยได้ครับผมยืนได้แต่ไม่นานแล้วก็มีอาการเซและล้ม ก็อย่าง ก่อนหน้านี้ก็เมื่อกี้เขาจะไปกินน้ำเขาก็หน้าเซล้มที่ขันน้ำไปครับผมก็กลัวว่าเขาจะจมน้ำด้วย มันก็ต้องคอยดูอาการนะผม ก็อาการตอนนี้แบบเขาก็ทรงตัวผมคือไม่ใช่ว่าโชว์เขาไม่พยายามแบบไม่อยากอยู่กับผมคือเขาแบบพยายามมากเขาแบบ ช่วงนี้กินค่อนข้างจะเก่งครับผมอ่ะเดี๋ยว ชึบ น้ำเกลือได้ระดับพอดีครับผม พอก่อน มาลูกมา ถอดสารน้ำเกลือออก ก็ เดี๋ยวก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้สักพักนึงครับผม เหมือนรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็อยู่ได้แค่น้ำเกลือตามที่ผมบอก ไงลูก ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับผม แต่อาจจะไม่ได้เยอะแล้วขนาดนั้นต้องมีป้อนบ้าง นี่ก็ปล่อยโชคพักผ่อนนะผม ก็นี่ก็คือสภาพของโชคดีผมหลังจาก กินข้าวเสร็จให้น้ำเกลือเสร็จแล้วครับผม ก็เขาไม่ค่อยมีแรงฮะ ทำไงได้ล่ะอย่างที่บอกเนาะว่า เหมือนจะอยู่ได้เพราะน้ำเกลือ แต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะดูแลเขาอย่างนี้ต่อไปจนกว่าเขาจะกลับดาวแมวเขาโดยธรรมชาติแหละ ตอนนี้ไม่อยากให้เขาทรมานมากผมก็จะพยายามยื้อเขาให้ถึงที่สุดนะครับผม ก็นอนพักผ่อนนะลูกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูก็หายหนูต้องหาย นอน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 ไม่กวนละ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือโชคเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอาการโชคเรื่อยๆนะ